ยังตกแฮงเข้ากว่าเก่าพี่น้องเอ้ย บัดนี้เนาะ ฝนตกฮำผ่อนข้าว ป้า ไฮ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย เกี่ยวมื้อวานนี่เนาะ ส่ำสิหาเซอะ ตกแฮงเข้าแฮงเข้าพี่น้องเอ้ย ฝนตกตั้งแต่บ่าย 2 โมงตอนเช้าพุ้นเนาะ นี่จนมา 7 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่เซาอยู่ ส่ำสิหาเซอะผ่อนข้าวผ่อนน้ำบาดนี้ เปียกคักปานหยัง ผ่อนข้าวนาสาวดวง ตัดทั้งตัดก็มี เกี่ยวก็มีเนาะ ยังแฮงเข้าแฮงเข้าบาดนี้ ฝนตกฮำข้าวหอมกุ้มๆ พี่น้องเอ้ย กลิ่นหอมข้าวเนาะ หอมแซ่บ โดยเปิดภาพมายามเช้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกฮำผ่อนข้าวเปียกปานหยังพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็คือสิบ่ได้เกี่ยวเบิ่งนี่เนาะ มืดครึ้ม สมขาวๆ อยู่พี่น้องเอ้ย สิตกวันที่ 26 27 เนาะ ก็ตรงเป๊ะเลยเนาะ วันที่ 27 ฝนตกพี่น้องเอ้ย คือสิรินเบิดมื้อบ่จักเนาะ บ่แน่มืดซ้ำพี่น้องเอ้ย โดยกราบสบายดีและสวัสดียามเช้าเด้อเนาะ เบิดสู่สู่คน ว่าสิเป็นทั้งฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวง บ้านนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมามื้อนี้กะเบิ่งนี่ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกรินแยะยามเช้าเนาะ ผ่อนข้าวนาสาวดวงกะเปียกคักปานหยังพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี่กะเกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวไฮ่หนึ่ง ทางลุงเพิ่นกะตัดไฮ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย เปียกส่ำสิเซอะผ่อนข้าวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย คือว่าเด้เนาะ คันว่ามันบ่เซาตก แดดบ่ออกก็สิได้ลงหามัดเป็นกำพี่น้องเอ้ย เซอะขึ้นตอเฟืองเนาะ โอ้ คือสิเปียกหลายท่งอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าวานนี่มันกะแดดแน่เนาะ แต่ท่งเขาเจ้ากะเกี่ยวคือสิหลายอยู่ นาสาวดวงโตมัด ลุงเพิ่นมัดมื้อวานนี่ก็ยังขนบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ เปียกเป็นพอน เป็นมัดก็มี ส่ำสิเซอะพี่น้องเอ้ย คันบ่เซามื้อนี้เนาะ ทางนาป้าเพิ่นก็ขนเบิดแล้วเนาะ ยังแต่ไฮ่ใหญ่ครึ่งหนึ่งเพิ่นบ่ได้ขนพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็ตกตั้งแต่ 2 โมงพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่สาวดวงตื่นขึ้นมาเนาะ ลุกมาเอางัวเข้าตารางพี่น้องเอ้ย มันแข่งฝนมันหนาวเนาะ เต้อ งัวก็มาผูกส้นอยู่ตาราง แข่งฝนบ่ได้คือควายพี่น้องเอ้ย มันหนาวเนาะงัวนี่ ควายสาวดวงก็สิบ่ได้เอาเข้าเนาะ ตากฝนเลย เพราะว่ามันมักอยู่กับน้ำอยู่แล้วควายเนาะพี่น้องเอ้ย ตกฮำผ่อนข้าว ฝนตกฮำมันกอข้าว ผ่อนข้าวหอมกุ้มๆ พี่น้องเอ้ย หอมเนาะ หอมข้าวฝนตกใส่ โอ้ยเนาะ ว่าสิ มื้อนี้ว่าสิพากันเร่งมัดเร่งตัดเกี่ยวให้มันได้หลายว่ะ ผัดฝนตกพี่น้องเอ้ย ตื่นมากันเนาะ สมขาวๆ อยู่ดอกพี่น้อง คิ้วอยู่ดอก เพราะว่าเบิ่งนำอันเฟซยูทูบอิหยังก็เตือนอยู่เนาะ แต่ก็คือว่าแหละ ว่ามันสิบ่ตก แต่ว่ามันเบิดฝนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตกก็คือสิบ่แฮงเป็นพอแยะไปแล้วก็อย่า ว่ามันตกกับเบียกคักปานหยังผ่อนข้าว จังสิเชอะ ตกตั้งแต่บ่าย 2 โมงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ 6 โมงเลยเนาะ ยังตกอยู่ ทำสิหาเชอะผ่อนข้าว มันเปียก ถ้าว่าฝนบ่เซา แดดคือสิออกอยู่บ่ มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ มืดซ้ำนี่ สิสวยมาแดดออกก็ไคแน่พี่น้อง ก็มันตกกันเนาะ มันก็จะแห้งไว ว่าแดดออกกับบ่แลงก็ช่วงประมาณบ่าย 2 3 โมงกับคนเนี่ย มัดคนเนี่ยเนาะ ยังแฮงเข้าแฮงเข้าบาดนี่ เอาเตอะ แฮงเข้าแฮงเข้า ตรงนะ แค่นี้จ้ะ แต่ท่งคือสิเปียกอยู่ดอก แม่นแต่ท่งนาสาวดวงเนาะพี่น้องเนาะ หลายท่งอยู่ดอกอยู่ เกี่ยวเมื่อวานนี่ ผู้ใดคน ใครบ่ได้เกี่ยวเมื่อวานนี่ คนคือชีวิตพี่น้องเลย มันมืดครึ้มทางใต้กะ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา ก็สิเซอะผ่อนข้าวแต่ละคนมื้อนี้ คันว่ามันบ่แดดเนาะ พอจั่งน้ำหมอกตกเนาะพี่น้องมื้อเนาะ มื้อสาวดวงนอนนาทับอิฐนะ พอจั่งน้ำหมอกตก น้ำหมอกฝนพี่น้องเอ้ย ที่ว่าน้ำหมอกมันเบิดฝนอยู่บ้านแหลกนะ ยังแฮงเข้าแฮงเข้า อันอยากฟอกลงมา อ๋อ จะแฮงบ่แฮงพี่น้องเอ้ย น้ำนำกระถางอันมื้อวานนี่บ่ได้มีพอดีเนาะ สาวดวงข้องไว้ ว่าสิตักน้ำในหนองมาไว้ใช้ว่า ฝนตก โอ้ เตอะ ได้หลายเติบ เคิ่งกระถาง ปลา สิหมกปลากินยามเช้าพี่น้องเอ้ย ปลาเอานำไฮ่นาเนาะ ปลาขอน เกี่ยวข้าวไปเห็นปลาขอนนี่พี่น้องเอ้ย สิหมกใส่ผักขะแยง ผักอีตู่ หอมกุ้ม ปลากะยามนี่ก็อยากมันอยู่เนาะพี่น้อง แซ่บอยู่ ปลาดุกปลาลดแล้ว สิหมกใส่ผักอีตู่กินว่ายามเช้า โอ้ งัวก็ยืนกุกกะเด หนาวคักปานหยัง ฝนฟ้าอันฝนเข้าจักอันนี้ ดีแต่คนให้ไงหนึ่งก็แล้วว่าเนาะ สำหรับบุคคลน่ะ คือสิเปียกคือกัน ตัวขนเมื่อวานนี่ โอ้ย เปียกแน่เปียกคักบาดนี้ สวยมาแจ้งแห่งไข่เนาะ แดดออกในไข่ สิได้คน โอ้ย ตัดภาพมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย แฮงเข้า แฮงเข้าบัดนี้เนาะ น้ำจนสิเคิ่งโอ่งเลย น้ำกินกะแฮงเข้าแล้ว เช็ดผ่อนเข้า นาสาวดวงบัดนี้เพิ่นสิเชอะพี่น้องเอ้ยเนาะ คักปานหยัง ปานย่างปลาบัดนี้ คือสิตกเบิดมื้อแหละมื้อนี้ มึงแน่พี่น้องเอ้ย เดียวทางใดกะ หมอกขนัวเนาะ นาสาวดวงนี่หนักเติบพี่น้องเอ้ย ไฮ่บักใหญ่ ข้าวตัดอีกเนาะ โตเกี่ยววานนี่กะบ่ได้ค้างเตาเฟืองซัก เฮ็ดเหยียบเตาเฟืองลง แปะแหกดินเลย แฮงเข้า แฮงเข้า โอ้ น้ำนี่ก็จนสิเต็มโอ่ง ครึ่งโอ่งเลยพี่น้องเอ้ย อ้าย บัดนี้เนาะ แต่หอมข้าวแท้นี่บ่ อายข้าวทวนๆ อยู่ มาขึ้นหอมจ้ะ ฝนตกห้ำใส่ เดี๋ยวไปทางบ้านก็หมอกขนัวอยู่ แฮงเข้า แฮงเข้า โอ้ย ผ่อนข้าวนาข่อยบาดนี้ เปียกอะแยะ ได้กินข้าวห้ำฝนแล้ว มันบ่ห้ำกะมันบ่ได้คืออยู่นำตอ โตทันได้เกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นำกอยังไคแน่ห้ำกะ อันนี้เฮาเกี่ยวรถ มันเป็นข้าวอันห้ำฝนซาบาดนี้ โอ้ย ตายไปแล้ว ไฮ่ผู้เดียวไปเต็มเบิดพี่น้อง มีแต่ผ่อนข้าว โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย ตาย โอ้ มืดครึ้มเบิด รินเบิดมื้อมื้อนี้ คือว่าเว้ากันมื้อวานนี่ ขนไฮ่ตัวนี้แล้ว มื้ออื่นก็สิพากันมัด 9 โมง 10 โมงสิพากันมัดบาด สิพากันมัดได้ก็ขนมาแล้ว รอบแลงก็สิเกี่ยวตัดอีก ตื่นมาเช้ามา บ่อยากสิเว้าพี่น้องเอ้ย แฮงคักปานหยังบัด แฮงเข้า แฮงเข้า ตกแต่เช้านี่เพิ่นเนาะ ประมาณบ่าย 2 โมงตอนเช้าพี่น้องเอ้ย สาวดวงก็เลยเอางัวหยังเข้ามาไว้ตาราง มันฝนห้ำ โอ้โห น้ำจนเต็มกระถางนี่พี่น้องเอ้ย ตะกี้เป็นเคิ่งเนาะ มาบัดนี้ เดี๋ยวไปทางใดก็หมอกกระโตนอยู่ คือสิห้ำหลายท่งเติบอยู่ดอก ขวยเกี่ยวกับว่านเนาะ ผู้ใดคนแล้วบิดกะวิดพี่น้องเอ้ย คือนาป้าสะดวงใกล้ข้างกันนี่เนาะ ลาวขนแล้วแล้วพี่น้อง ก็ยังเหลือครึ่งหนึ่งนะ ลงเกี่ยวตอนแลง เบิดมื้อมื้อนี้ เฮ็ดหยังอะนะ จะปกเข่าบ่ ปกขังได้น่ะ ฝนพาเข่าบ่ เอาไปหมุนไป ไม่งอดสิตอด มึงนี่งัวกับเยี่ยวใส่แง่งอันนี้ ตาย ฝนพาเข้าจักบ่ทางแล้วบ่ งัวกันหนาวกระจุกกระจอกมีโตจ้อย ว่าแล้วตกอีกรอบนี่คือสิเบิดฝนเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่เนาะ เพราะว่านี่ก็สิมาเดือน 12 เลย 11 ลาว เดือน 10 สากลตุลา น้ำก็กินเต็มโลกโอ่งเลย นี่ก็โอ่งน้ำกินได้หลายเติบ ควายก็ตากฝน อย่ามา หนาวแล้วเพิ่นแข่งหลายกันเนาะ งัวนี่ทนเหิงบ่ได้ งัวนี่ แฮงเข้า แฮงเข้า แต่ว่ามันห้ำอยู่ มันเป็นกอก็ไคอยู่พี่น้องเอ้ย มาห้ำโตเป็นฟอนนี่ โอ้ยเนาะ ได้กินข้าว ฝนห้ำ มันก็สิเป็นหมากแรงแน่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ มื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะ เขาเจ้าข่าวก็คิ้วดีดอก วันที่ 27 26 27 ฮอดมื้อวันที่ 27 ก็ตรงโป๊ะเลย ตกตั้งแต่เช้า แต่บ่าย 2 โมงตอนเช้าพู้น สาวดวงก็ลุกมาเอางัวยังเข้าตารางเนาะ เพราะให้มันแข่งฝน อ้าเจ้า ผ่อนข้าวผ่อนน้ำเปียกปานยัง ทำสิหาเซอะเฮ็ดเป็นกำตากไว้บัดนี้ ขึ้นเตาเฟือง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวดวงก็สิได้จบลงเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย จะได้ไปเอาควายเข้าฮ่มไม้ก่อน มันหนาวเด้อ เพิ่นน้องคุดงอดอยู่พู้น ว่าแต่งัวทนบ่ได้ ควายมันแข็งหลายก็มันหนาวคือกันเนาะพี่น้องเนาะ คือสิบ่ได้เกี่ยวข้าวแล้วมื้อนี้ เบิ่งแล้วเนาะพี่น้อง คือสิได้ลงไปหาเฮ็ดผ่อน เซอะผ่อนข้าว เฮ็ดเป็นกำขึ้นเตาเฟืองไว้ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวดวงก็สิได้จบลงเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ ถ้าสาวดวงเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะ จั่งใดก็เข้ามารับชมคลิปสาวดวงแต่ต้นจนจบ ก็ขอขอบบุญขอบคุณแหน่เด้อเนาะ ถ้าสาวดวงเว้าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้ามีโฆษณาเข้าก็เบิ่งให้สาวดวงแหน่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าสาวดวงมีรายได้เข้าสู่ครอบครัว สำหรับคลิปนี้สาวดวงก็สิได้จบลงเพียงส่ำนี้แหละเด้อเนาะ มาพบพ้อกันในคลิปหน้า สบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ